ครับก็วันนี้เรายังอยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ที่นิวยอร์กซิตี้หรือเรารู้จักกันในนามของเกาะแมนฮัตตันนะครับ เมื่อเช้าเราไปไหนมา นี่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  ร้านนี้ครับ มันจะกลับหัวไหมเนี่ย <laughs> Buvette นะครับ เป็นร้านอาหารเช้า สไตล์ฝรั่งเศสนะครับร้านนี้มีในตามบัตรนี่เลยเขาบอกว่ามีสามสาขานะครับ มีที่นิวยอร์ก มีที่ปารีส แล้วก็มีที่โตเกียว นะครับ มีทั้งหมดสามสาขานะครับ อาหารเมื่อเช้านี้เราไปเราก็สั่งนะครับ มีทั้งวาฟเฟิลนะครับ แล้วก็มีอาหารเช้านะครับ สไตล์ฝรั่งเศสนะ ร้านนี้ คิวยาวนิดหนึ่ง เมื่อเช้าเราไปถึงก่อนเวลาเปิดเล็กน้อยเลยได้คิวแรกๆนะครับ ร้านจะเปิดตอนแปดโมงเช้านะครับ ก็ ไปถึงก่อนเวลานิดนึงนะครับ แล้วก็ ต่อแถวนะครับ แต่ถ้าไปสาย มันก็จะต้องรอชุดแรกของร้าน turn ออกไป เราถึงจะได้คิวเข้าไปนั่งนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานครับ เพราะว่าเป็นอาหารเช้าทานกันไม่นาน นะครับ ก็คือร้าน <coughs> Buvette นะครับ ก็เมื่อเช้าไปยังไงนะครับ ก็เดินไปครับ เดินไปเรื่อยๆนะ เราพัก ที่ถนน ยี่สิบหก นะครับ ตัดกับ six Avenue นะครับ เราอยู่ระหว่าง เซเว่น กับ หก นะครับ ก็คือที่เกาะแมนฮัตตันเดี๋ยวมันจะไล่มาจากถนน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราอยู่ที่ หก ระหว่าง หก กับ เจ็ด แล้วก็ตัดตั้งแต่ล่างขึ้นบนครับ ถนน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราอยู่ ยี่สิบหก นะ ไอ้ร้านนี้อยู่ตรงไหน ร้านนี้อยู่ตรงไหน อยู่ตรง West Village ก็แปลว่าเราต้องเดินจากถนนเจ็ดนะครับ เดินลงใต้ไปเรื่อยๆ จาก ยี่สิบหก ไป ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง นะครับ ก็เดินไปสักพักหนึ่งเจอร้านกาแฟนะครับ ก็เลย นั่งดื่มกาแฟร้านนั้นก่อน เพราะว่าเดินไกลพอสมควร ออกจากโรงแรมเนี่ย เจ็ดโมงเดินไปถึงตรงนั้นเกือบ แปดโมงอ่ะ รวมแวะร้านกาแฟด้วยนะ นั่งนั่งดื่มกาแฟแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปถึงร้านก็ก่อน แปดโมงนิดหนึ่งนะครับ
ครับ วันนี้เราก็เดินออกจากโรงแรมมานะครับ โรงแรมอยู่บนถนน อ่า เท่าไหร่ ยี่สิบหก นะครับ แล้วก็อยู่ระหว่าง เซเว่น Avenue กับ six Avenue ก็คือระหว่างถนน หก กับถนน เจ็ด นะครับ เดินลงใต้มาเรื่อยๆนะ มาจนถึงถนน Grove นะครับ เพื่อจะมาร้าน Buvette นะ แล้วเราก็ได้ไปทานข้าวเช้ามาเรียบร้อย ตอนนี้ออกมาจากร้านนะครับ ก็ เดินตรงลงล่องหน้าเขาเรียกอะไรมุ่งหน้าทางใต้ไปเรื่อยๆนะครับกะว่าเดินไปถึงได้แค่ไหนก็ไปแค่นั้น เท่าที่กำลังจะมีในแต่ละวันนะครับ เราจะไม่ใช้รถโดยสารนะวันนี้นะครับ ก็จะเดินไปก่อนดูซิว่าเราจะเดินได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับไปพักโรงแรมเมื่อเช้า อาหารเช้านะร้านอาหารดีมาก เป็นอาหารสไตล์ฝรั่งเศสนะครับวาฟเฟิลคือดีมากๆ ครัวซองคือดีมากๆ ใครมาต้องลองนะครับ Buvette นะอยู่บนถนน Grove นะครับกับถนนเจ็ดนะ Seven Avenue กับ Grove Street นะครับ ก็ราคาไม่ต้องพูดถึง กินไป สอง เมนูกับครัวซองน้ำส้มด้วย แปดสิบ ดอลลาร์รวมทิปนะครับ พอทิปเขา suggest หรือแนะนำเราอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็รวมทิปเข้าไปด้วย แปดสิบ ดอลลาร์ ประมาณ สองพันแปดร้อย บาทประมาณประมาณนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าวันนี้เราจะเดินไปได้ถึงไหนนะครับ และเดี๋ยวเรามาสรุปกันตอนเย็น
ทานอาหารเสร็จก็เดินจากตรงนั้นนะครับ ลงใต้ไปต่อนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปจนถึงตึก เมื่อก่อนก็คือ World Trade Center นะครับ เมื่อก่อนก็คือ World Trade Center ตอนนี้ก็เขาเรียกอะไรล่ะ One World ตึกชื่อ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ มันจะมีลักษณะเป็นท้องปลาวาฬนะครับ เป็นโครงกระดูกท้องปลาวาฬข้างล่างเป็น shopping mall นะครับ ก็ไปนั่งดื่มน้ำทานอะไรที่นั่นนิดหน่อยนะครับ มีร้านค้าเป็นเป็น shopping mall เลย เพราะฉะนั้นมันจะมีร้านค้ามีทุกอย่างนะครับ เราก็สามารถไปเดินเล่นในนั้นได้ใช้เวลาในนั้นนิดหนึ่งนะครับ ออกไปถ่ายภาพบริเวณรอบนอกนะครับ ก็จะมีบ่อที่เป็นบ่อน้ำพุนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น museum นะครับของ nine eleven ก็คือเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับ ที่มีเหตุเครื่องบินเข้ามาถล่มสองตึก World Trade Center ให้มันร่วงลงมานะครับ ตอนนี้เขาก็สร้างตึกใหม่กลับขึ้นไปสูงนะครับ แล้วก็สง่างามเหมือนเดิม แต่ว่ามันเหลือแค่ตึกเดียวนะครับ ส่วนอีกตึกหนึ่งก็ตอนนี้มันจะเป็นบ่อน้ำพุข้างล่างนะครับ ที่เขาเรียกว่า Ground Zero แถวๆนั้นนะครับ เสร็จจากตรงนั้นครับ ก็เดินไปไชน่าทาวน์นะก็เดินไปเรื่อยอะเดินออกทางตะวันออกไปเรื่อยๆจากจุดนั้นนะครับ แล้วก็กลับขึ้นมาเหนือนิดนึง มาตรง Canal Street นะครับ มาตรงอ่าแถวๆบรุกลินไอ้ไม่ใช่บรุกลินสิบรอดเวย์นะครับ มันชื่อถนนนะ ชื่อถนน East Broadway มั้งนะครับ ก็เดินขึ้นมาแถวนั้นเอา Canal Street เป็นหลักแล้วกัน Canal Street เนี่ยคือถนนไชน่าทาวน์หลักเมื่อก่อนนะครับเดี๋ยวนี้ไชน่าทาวน์มันขยายกว่าเดิม สมัยก่อนผมมาเมื่อปี เก้าหนึ่ง เก้าสอง นะครับ สามสิบ ปีที่แล้ว ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ไชน่าทาวน์เล็กกว่านี้นะครับ ตอนนี้ไชน่าทาวน์ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เพราะว่าหลายร้านค้ามันขยายออกมาครับ นะก็ได้ไปกินนะครับ ร้านชื่อ Golden Unicorn นะครับ เป็นติ่มซำนะ Golden Unicorn เนี่ยเป็นร้านติ่มซำได้มิชลินปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ได้มิชลินสตาร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ไม่รู้ star หรือเปล่า <laughs> แต่ป้ายหน้าร้านติดมิชลิน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ไม่ได้ติดว่าเป็นบิบอะไรอะ Bib Gourmet อะไรไม่ได้ติด แต่ว่าบอกว่าเป็นมิชลิน สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าได้ดาวหรือเปล่า แต่ว่าเป็นติ่มซำที่ต้องขึ้นไปทานชั้นสองนะครับ Golden Unicorn นะ ขึ้นไปทานชั้นสองเนี่ย ก็คนแน่นคนเยอะนะครับ เป็นโต๊ะมีทัวร์ลงด้วยนะครับ เป็นทัวร์มาจากประเทศอินเดียนะครับ ก็มาลงที่นั่นเหมือนกัน แล้วก็คนจีนข้างบนเยอะมากๆนะครับ เรียกว่าเป็นท้องถิ่นของคนจีนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเลยก็ได้นะครับนะเสร็จแล้วมาก็เดินเดินเดินพยายามเดินมาเรื่อยๆครับ ทีนี้มันกลับที่พักไม่ไหวแล้ว <laughs> มันเริ่มเดินไกล ก็ลองกดกดแบบดูซิว่าเฮ้ยเราจะกลับที่พักเนี่ยเราต้องเดินอีกไกลแค่ไหนนะครับ ปรากฏว่าแบบบอกว่าต้องเดินอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งห้าสิบกว่านาทีบอกเฮ้ยไม่เอาแล้วนะครับ ก็เลยเรียกแท็กซี่กลับมาโรงแรมมาพัก เดินเหนื่อยมากๆนะครับ รอบเช้าแล้วก็บ่ายเนี่ย คือช่วงเนี้ยช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยนะครับ ที่แมนฮัตตันเนี่ยเช้าเช้าอากาศจะเย็นๆ ไปถึงสายๆ สิบเอ็ดโมงยังเย็นๆอยู่ พอ สิบเอ็ดโมงไปแล้วเนี่ยถึงบ่ายเนี่ยอากาศจะร้อนนะครับ อากาศจะร้อนเราก็เลยกลับมาพักก่อนดีกว่า แล้วก็พักสัก สามสี่ ชั่วโมงให้มันหายเหนื่อยเพราะเดินเหนื่อยมากๆนะครับ ก็ออกไปทานข้าวนะตอนเย็น โรงแรมที่พักเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับตึก Empire State นะครับ อยู่ใกล้ๆกับตึก Empire State อ่าไปร้านบันจูนะ
ก็จบวันนี้นะครับ เรามาสุดท้ายที่ร้านนี่ ร้านอาหาร Banjoo Nomad นะ อยู่ตรงถนนอ่า West ยี่สิบแปด Street นะครับ แล้วก็บน sixth Avenue นะ ก็เป็นร้านอาหารเกาหลีสไตล์ฟิวชั่นนะครับ เราจะมองเห็นตึก Empire State จากตรงนี้ด้วยนะอ่าเดี๋ยววันไหนต้องขึ้นไปสักวันหนึ่งไปดูข้างบนนะครับ
นะครับบันจูเป็นร้านอาหารเกาหลีฟิวชั่นก็คือมองจานแล้วอ่ะตัวจานอ่ะเห็นเป็นเกาหลีตกแต่งหน้าสีสันสวยๆนะครับเราก็สั่งบิมบิมผับไปจานหนึ่งอีกจานหนึ่งเป็นกิมจิอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งนะครับ เพราะมันดูไม่รู้เลยว่าเป็นอาหารเกาหลีนะครับ ตัวการตกแต่งร้าน ทุกๆอย่างเราดู ไม่ออกว่ามันคือเกาหลีนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเข้าไปในร้านเราก็รู้อ๋อเป็นร้านเกาหลีฟิวชั่น จริงๆคนข้างหน้าก็อธิบายอยู่แล้วนะครับ เจ้าของร้านน่าจะเป็นคนอเมริกัน แต่ว่าคนเสิร์ฟก็จะเป็นเกาหลีผสม อ่าน่าจะมีประเทศอื่นๆด้วยนะครับ แต่คนเสิร์ฟหลักก็เป็นคนเกาหลีนะ ก็เป็นการว่าจบนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไหนต่อ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับ อย่าลืมนะครับกด subscribe กดกระดิ่ง กด อ่า อะไรอะหัวใจกดได้ไหม <laughs> นะครับ กดทุกๆอย่างนะ ให้เราได้พบกันนะครับ และเรามาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ